สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เป็นชาวลัคนาพิจิกนะครับเป็นดวง9วันนะครับดวงตั้งแต่วันที่ 14 ถึงวันที่ 22 ธันวาคมนี้นะครับจากการเปิดไพ่ยิปซีทั้งหมด3สำรับเช่นเดิมนะครับ ขอย้ำนะครับว่าเป็นดวงกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้หนึ่งผู้ใดนะครับคำพยากรณ์ก็มีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ได้ตรงกับดวงของผู้ใดเลยนะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับพิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆนะครับเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านนะครับ ก็ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับก็มาดูกันนะครับว่าชาวลัคนาพิจิกนะครับดวง9วันวันที่ 14 ถึงวันที่ 22 นี้นะครับจะเป็นไปในรูปแบบใดนะครับไพ่3สำรับที่เตรียมจะเปิดนั้นได้มีการกรีดการตรับไว้ ที่เรียบร้อยพร้อมจะเปิดแล้วนะครับเพราะจะได้ไม่เสียเวลาในเรื่องของการที่จะมาสับไพ่อยู่นะครับก็มาดูกันนะครับว่าชาว ลัคนาพิจิกนะครับ9วันวันที่ 14 ถึงวันที่ 22 นี้การงานก่อนนะครับจะส่งผลเรื่องของการเงินในลักษณะใดบ้างนะครับไพ่ใบแรกนะครับในเรื่องของการงานนะครับ King of Pentacles ราชาถือเหรียญนะครับก็เป็นทิศทางที่ดีของการงานนะครับในช่วง9วันนี้จับตามอะไรก็เกิดความสำเร็จได้ในทิศทางที่ดีนะครับท่านเป็นผู้นักบริหารนักจัดการนักวางแผนที่แยบยลที่มองในเรื่องผลตอบรับผลประโยชน์ที่จะให้เกิดขึ้น ทั้งระยะใกล้และก็ระยะยาวนะครับกับการวางกลยุทธ์ในทิศทางที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นงานตำแหน่งประจำนะครับที่มีการดูแลบริหารให้เป็นไปในทิศทางที่ดีโดยเฉพาะตำแหน่งนักบริหาร ระดับตำแหน่งใหญ่ๆนะครับที่บริหารจัดการให้เกิดผลประโยชน์ผลรับผลตอบแทนในทิศทางที่ดีเข้ามานะครับหรือในเรื่องของการทำธุรกิจส่วนตัวที่มีการดูแลวางกลยุทธ์ในการที่จะสร้างโอกาสของผลกำไรผลตอบแทนในทิศทางที่จะส่งผลระยะใกล้และก็ระยะยาวอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับเรียกว่าจับตามอะไรช่วง9วันนี้ก็เป็นเงินเป็นทองที่มีเข้ามานะครับกับการเป็นราชาถือเหรียญนั่นเองนะครับไพ่ใบต่อมา Wheel of Fortune นะครับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับโชคชะตาก็มาหนุนส่งนะครับทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปใน ทิศทางที่ดีกว่าเดิมนะครับสิ่งดีๆก็จะมีเข้ามาคนว่างงานก็มีโอกาสในเรื่องของการงานที่จะมีเข้ามาให้ได้มีงานทำนะครับที่จะเดินหน้ากับการ ออกจากสถานการณ์ของการว่างงานนั่นเองนะครับคนที่มีงานอยู่แล้วหรือมีธุรกิจอะไรที่ มาทำดำเนินการอยู่แล้วก็มีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับตำแหน่งต่างๆก็จะได้รับการพิจารณาเลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเรื่องระดับเงินเดือนเกิดขึ้นนะครับหรือมีการโยกย้ายแผนกอะไรที่ดีกว่าเดิมที่มี ความมั่นคงก้าวหน้ามากกว่าเดิมยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับแล้วก็ The Empress นะครับความมั่นคง ที่จะมาซึ่งความอุดมสมบูรณ์ในทิศทางของรายได้ได้รับผลประโยชน์ระยะยาวนั่นเองกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนี้นะครับไพ่ทั้ง3ใบที่ขึ้นมาเป็นไพ่ที่ส่งผลในทิศทางที่ดีนะครับกับการที่จะทำอะไรที่เกิดความสำเร็จเมื่อสำเร็จแล้วก็มีความมั่นคงอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีไม่ใช่แค่9วันนี้นะครับเมื่อเกิดความสำเร็จการเปลี่ยนแปลงที่ดีเข้ามาก็จะส่งผลระยะยาวก็เรียกว่าระยะยาวทั้ง12เดือนนั่นเองนะครับก้าวตลอดทั้งปีที่จะเกิดความมั่นคงขึ้นอย่างต่อเนื่องให้กับ ชาวลัคนาพิจิกนะครับที่จะมีเกิดขึ้นในช่วง9วันนี้นะครับที่จะส่งผลระยะยาวระยะไกลกับผลประโยชน์ที่ได้รับความสำเร็จผลตอบแทนที่ดีนะครับ The Hangman นะครับบางคนมีการรออะไรมานะครับที่ผ่านมาบางทีก็อาจจะอาศัยในเรื่องของความอดทนความทนรอกับความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าการที่ท่านรอนั้นทำให้ท่านพบกับอะไรที่ดีๆเกิดขึ้นนะครับกับการช่วงเวลาที่ผ่านมาที่มีการรอคอยความสำเร็จความเติบโตหรือรอคอยในเรื่องของการงานนะครับก็ทำให้ท่านนั้นมองอะไรที่มันกว้างขวางมากยิ่งขึ้นนะครับมองในทิศทางที่ไม่เหมือนกับชาวบ้านเขาที่เขามองกันหรือว่าอาจจะมองที่แตกต่างไปจากเดิมที่ตนเคยมองนะครับบางทีที่เคยมองแล้วไม่พบกับโอกาสในการที่จะเจริญเติบโตนะครับก็อาจจะ มองในมุมกลับมองหลายๆด้านหลายๆมุมที่แตกต่างออกไปก็จะทำให้พบกับเส้นทางสว่างสดใสในการที่จะเดินหน้าไปในทิศทางที่ดีพบกับเส้นทางโอกาสดีๆที่จะมีเข้ามาอย่างสดใสให้เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ไปใบต่อมา Ten of Cups 10 ถ้วยนะครับความสดใสเบิกบานความสำเร็จในทิศทางที่ดีเข้ามาเติมเต็ม นะครับให้กับชาวลัคนาพิจิกในทิศทางที่ดีนะครับไปต่อมานะครับ The Devil นะครับช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงของการทุ่มเทในเรื่องของการงานนะครับเรียกว่าหมกมุ่น อยู่กับการทุ่มเทเอาใจใส่ในเรื่องของการทำงานให้เกิดความสำเร็จเรียกว่าอย่างลุ่มหลงงานก็ว่าได้แต่บางคนก็ให้ระมัดระวังด้วยนะครับที่บางทีอย่างการทำงานร่วมกับผู้อื่นหรือการตำแหน่ง ต่างๆนะครับที่บางทีอาจจะไปส่งผลกระทบกระเทือนกับผู้ที่ไม่ค่อยเอาใจใส่ในเรื่องของการงานได้นะครับที่บางทีท่านทุ่มเทมากเกินไปและก็อาจจะล้ำหน้าล้ำเส้นกับผู้อื่นเกินไป ซึ่งทำให้เป็นที่อิจฉาริษยาหรือไม่ที่เป็นสร้างความไม่พอใจให้กับใครบางคนก็ได้เรียกว่าอาจจะทุ่มเทงานมากเกินไปแล้วก็อาจจะไปสร้างให้เกิดศัตรูในที่ทำงานเกิดขึ้นได้เช่นกันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามท่านก็ทุ่มเทในเรื่องของการที่จะดูแลเอาใจใส่ในเรื่องของการงานบางคนบางท่านอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องของการงานที่เกี่ยวกับงานสีเทาๆที่มา ในช่วง 9 วันนี้นะครับแต่ถ้างานสีเทาๆไม่ว่า งานด้านใดก็ตามนะครับถ้าไม่ผิดกฎหมายที่ เป็นสิ่งที่ไม่ควรก็จะเป็นสิ่งที่ดีๆที่จะสร้างผลรายได้รายรับเข้ามาต่อไปในทิศทางที่ดีกับความเจริญเติบโตกับความสำเร็จนะครับไม่ว่าจะอย่างสถานที่ให้บริการต่างๆให้ท่องเที่ยวอะไรก็ตามแต่ที่ เที่ยวกลางคืนเที่ยวอะไรที่จะเป็น สิ่งที่ให้คนไปกินไปดื่ม กับบาร์อะไรต่างๆนะครับที่ไม่ผิดกฎหมายอะไรก็เป็นอาชีพที่ส่งเสริมไปในทิศทางที่ดีที่จะสู่ความมั่นคงได้ในทิศทางที่พึงพอใจนะครับแล้วก็ไปต่อมา Page of Wands เด็กถือไม้เท้านะครับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆหรือได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆก็มาเสริมเพิ่มเติม นะครับการจับฉวยสิ่งที่ดีๆจะเริ่มต้นนะครับอย่างคนว่างงานอยู่นะครับก็อย่างที่กล่าวกับสถานการณ์ของการเปลี่ยนแปลงก็มากับ Wheel of Fortune นะครับได้มีงานทำแล้วก็เริ่มของการที่จะสร้างอนาคตของตัวเองในเรื่องของการงานให้เติบโตปลิใบออกยอดแตกดอกออกผลต่อไปในทิศทางที่ดีนั่นเองกับความรุ่งเรืองที่จะเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ไปต่อมาความเป็นสตรงนะครับ การได้รับความมั่นคงแข็งแรงในทิศทางที่ดีกับการทุ่มเทนะครับแต่ว่าความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นอย่างมั่นคงแข็งแรงนั้นก็ต้องทุ่มเทต้องเหน็ดเหนื่อยพอสมควรนะครับการที่เราจะทำงานอย่างให้เกิดความสำเร็จเราก็ต้องใส่ใจในรายละเอียดของการงานนั่นเองนะครับก็โดยการเรียนรู้ทำความเข้าใจ หลายๆรูปแบบเรียนอะไรก็มาเสริมเพิ่มเติมนะครับในเรื่องของความรู้เกี่ยวกับการงานที่เราทำอยู่หรือมองอะไรที่มันหลายๆมุมหลายๆแง่ นะครับที่นำมาพัฒนาใน การงานของเราเพื่อให้เกิดความสำเร็จเกิดความเติบโตก็คือการเอาใจใส่อย่างจริงจังอย่างถ่องแท้นั่นเองนะครับการที่จะรอให้ ควบคุมให้สิงโตสักตัวหนึ่งจะอยู่ในการควบคุมดูแลของเราในทิศทางที่ดีที่มั่นคงนะครับเราก็ต้องรู้อุปนิสัยรู้ถึงรายละเอียดของสิงโตอุปนิสัยลักษณะความเป็นไปพฤติกรรมอะไรต่างๆในเรื่องของสิงโตเราก็จะมีการควบคุมในเรื่องของการ ให้อยู่ในการปกครองของเราได้ในทิศทางที่ดีการงานก็เช่นกันนะครับเราก็ต้องใส่ใจในเรื่องของรายละเอียดนะครับงานที่เราทำนั้นมีอะไรที่เป็นจุดบกพร่องอะไรที่จะส่งผลในเรื่องของขัด ขวางความเจริญเติบโตอะไรที่จะนำมาซึ่งความสำเร็จมีการพัฒนาไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับเราก็จะมีการ เรียนรู้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ เมื่อเราเรียนรู้และก็ทำความเข้าใจอย่างตรงแท้ในทิศทางที่ดีเราก็จะเข้าใจในเรื่องของการงานอาชีพของเราอย่าง ลึกซึ้งนะครับเราก็จะมีทิศทางในการที่จะดูแลบริหารให้เกิดความสำเร็จเกิดความสดใสในทิศทางที่ดีและก็การทำร่วมกับผู้อื่นก็เป็นสิ่งที่จะเข้าใจด้วยความสามัคคีกันในทิศทางที่ดีไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือหุ้นส่วนอะไรก็ตามนะครับที่เข้ามาส่งเสริมให้การเติบโตความสำเร็จเข้ามาในทิศทางที่มั่นคงที่ดีนะครับแล้วก็ป้ายใบที่9นะครับไหวออกมา8ไม้เท้านะครับ Eight of Wands ก็การเปลี่ยนแปลงเช่นกันนะครับที่มีเข้ามาแบบรวดเร็วนะครับบางคนก็มีการเปลี่ยนแปลง อะไรที่เกิดขึ้นนะครับบางทีในเรื่องของงานที่เกี่ยวกับงานอดิเรกนะครับที่อาจจะมีการส่งเสริมปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปสู่ของการสร้างให้เป็นรายได้เป็นงานอาชีพที่จะมีรายได้เข้ามาในทิศทางที่ดีนะครับป้ายใบที่9ออกมาเป็นตำแหน่งที่ดีกับการเปลี่ยนแปลงเช่นกันนะครับที่เข้ามาแบบรวดเร็วนะครับบางคนอย่างที่กล่าวมานะครับที่ว่างานอยู่ก็มีงานเข้ามาแบบปุบปับฉับพลันทันด่วนให้มีได้งานทำในช่วง9วันนี้นะครับก็เป็นโอกาสดีๆกับการที่จะเดินหน้าต่อไปกับการมีรายได้รายรับเข้ามานะครับหรือใครที่ผ่านมาการงานหรือธุรกิจของท่านนั้นอาจจะเรื่องของงานน้อยหรือออเดอร์น้อยนะครับที่ผ่านมาหรือการให้บริการใดๆต่างๆนะครับที่ผ่านมาบางทีอาจจะ ของบางท่านอาจจะมีการ ออเดอร์น้อยลูกค้ามาใช้บริการน้อยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงก็มามากยิ่งขึ้นซึ่งบางคนอาจจะรับงานไม่หวัดไม่ไหวก็ได้ในช่วงนี้ก็ต้องจัดระบบระเบียบในเรื่องของการรับมือให้อยู่ในทิศทางที่ดีก็จะทำให้ท่านนั้นเดินหน้าไปสู่ของความเติบโตในทิศทางที่ดีนะครับจัดลำดับอะไรอย่างเหมาะสมนะครับที่จะมีเข้ามากับการเปลี่ยนแปลงที่ดีๆเข้ามาในช่วง9วันนี้นะครับการวางระบบระเบียบนะครับคิดในแง่ต่างๆที่แตกต่างออกไป จากเดิมทำอะไรให้เกิดความมั่นคงในทิศทางที่ดีเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะครับก็จะทำให้มาซึ่งความสำเร็จในทิศทางที่ดีให้กับชาวลัคนาพิจิกในช่วง9วันนี้นะครับกับการเปลี่ยนแปลงที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับเข้ามางานเยอะกว่าเดิมมีความมั่นคงเรียนรู้อะไรใหม่ๆเข้ามาเพิ่มเติม ที่จะนำมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับทั้ง ราชาถือเหรียญนะครับทั้ง The Empress นะครับความสำเร็จเกิดขึ้นผลตอบรับตอบแทนก็มาอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับที่จะมีเข้ามา และก็ตั้งไพ่ของ 8ไม้เท้านะครับที่ขึ้นมาในตำแหน่งที่ 9 ตำแหน่งของการงานเยอะออเดอร์เยอะที่มีเข้ามามากมายนะครับก็สู่ความเติบโตที่ดีนะครับไพ่เสียไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงนะครับ มีแต่ The Hanged Man ก็ไม่ถือว่าเป็นไพ่เสียนะครับก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีๆที่ทำให้เราได้พบกับแนวคิดใหม่ๆที่มันแตกต่างนะครับอะไรที่บางสถานการณ์ที่ทำให้เราต้องรอหรือ ไม่เกิดขึ้นทันใดเต็นทันทีทันใดนะครับเราใช้เวลานั้นในการคิดไตร่ตรองอย่างรอบคอบหลายๆมุมหลายๆด้านเราก็จะพบเส้นทางที่ดีๆที่ก็มาเสริมเพิ่มเติมในทิศทางที่ดีนั่นเองนะครับการงานมั่นคงความเป็นเสถียร infinity เข้ามานะครับก็อย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปีนั่นเองที่ก็ว่าได้นะครับเมื่อเกิดความสำเร็จแล้วนะครับก็เป็นระยะยาวที่จะส่งผลรายได้รายรับอย่างมั่นคงนะครับทีนี้มาดูในเรื่องของการเงินของชาวลัคนาพิจิกนะครับการเงินหน้าใบนะครับ โอกาสของการได้มีโอนค้อนโชคลาภที่มีเข้ามาหรือเรื่องของบ้านของรถนะครับที่มีเข้ามาในช่วงนี้กับ1ถ้วยนะครับ Eight of Cups แล้วก็ Eight of Swords นะครับทิศทางรายได้ใหม่ๆที่เข้ามาเสริมเพิ่มเติมในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็ Two of Swords 2ดาบนะครับในเรื่องของธุรกิจต่างออนไลน์นะครับที่จะส่งผลเม็ดเงิน ที่หลั่งไหลเข้ามาด้วยความคล่องตัวในทิศทางที่ดีนะครับที่มีรายได้รายรับเข้ามาอย่างรวดเร็วไม่ต้องรอในเรื่องของเงินเดือนเงินวีคอะไรนะครับที่จะออกรอตามกำหนดนะครับแต่ การ ทำธุรกิจต่างสื่อสารออนไลน์ต่างๆที่จะส่งผลเงินหมุนเข้ามาอย่างต่อเนื่องวันต่อวันในทิศทางที่ดีนะครับ แล้วก็ หรือ Hierophant นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ในการหนุนส่งในทิศทางที่ดีหรือบุญบารมีของท่านที่หนุนส่ง เข้ามาในเรื่องทิศทางการเงินอย่างเหมาะสมนะครับเข้ามาอย่างถูกต้องตามลักษณะ นะครับแล้วก็ The Tower นะครับการเปลี่ยนแปลงบางสถานการณ์ที่ต้องระมัดระวังด้วยนะครับสิ่งในช่วงนี้การเงิน ที่เข้ามาแบบการในเรื่องของรายจ่ายที่ต้องระมัดระวังแบบฉับพลันทันด่วนซึ่งบางทีท่านอาจจะไม่คาดคิดนะครับในเรื่องของการเงิน ที่จะต้องจ่ายออกไปที่อาจจะเสียความรู้สึกได้แต่ก็ให้ระมัดระวัง เป็นพิเศษและก็อย่างไรก็ตามสิ่งพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับและก็พลังบุญบารมีนั้นจะเข้ามาช่วยปกป้อง คุ้มครองท่านให้อยู่ในสถานการณ์ของความปลอดภัยในทิศทางที่ดีนะครับกับสถานการณ์ของการเงินที่บางทีอาจจะมีอะไรเข้ามาล่อแหลม แบบที่ท่านไม่คาดคิดมาก่อนนะครับแต่อย่างไรก็ตามการดูแลบริหารการเงินที่มีเข้ามาด้วยความคล่องตัวในทิศทางที่ดีนั้นท่านจะมีการวางระบบระเบียบในการใช้จ่ายอย่างรอบคอบรุบรัดกุมนะครับกับความเป็นหนึ่งดาบมีการจัดระบบระเบียบในเรื่องของการใช้จ่ายเงินนะครับเพื่อให้การใช้จ่ายออกไปในทิศทางที่เหมาะสมเกิดผลคุ้มค่าในทิศทางที่ดีนั่นเองนะครับ การเงินที่เข้ามา กับเงินก้อนโตๆนะครับบางคนก็อาจจะด้วยความรักด้วยความเสน่หานะครับที่ถูกหยิบยื่นมาให้ในเรื่องของการบ้านการมีบ้านการมีรถนะครับที่มีเข้ามาด้วยนะครับแล้วก็การมีเงินก้อนโตๆเข้ามาจาก พลังแห่งความรักก็ได้นะครับที่มีเข้ามาหรือไม่ก็ในเรื่องของโชคลาภนะครับที่เงินเข้ามาแบบพลุกๆให้ได้รับในช่วง9วันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีแต่ก็ระมัดระวังด้วยเท่านั้นที่ The Tower ขึ้นมานะครับในเรื่องของการอาจจะเข้าตำราได้ลาภแล้วก็เสียลาภก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องใช้การดุลยพินิจใคร่ครวญพอสมควร ในเรื่องของการระมัดระวังในเรื่องของการเงินแต่อย่างไรก็ตามพลังแห่งบุญบารมีแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ให้การคุ้มครองในเรื่องของการเงินของท่านให้อยู่ในสถานการณ์ของความปลอดภัยนะครับถ้าท่านเป็นผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับก็จะได้รับการคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทั้งหลายทั้งปวงให้ท่านแคล้วคลาดสถานการณ์ใดที่จะสุ่มเสี่ยงในการที่จะเสียเงินเสียทรัพย์สินนะครับก็จะได้รับการช่วยเหลือปกป้องในทิศทางที่ดีอยู่ในสถานการณ์ของความปลอดภัยนั่นเองแต่ก็ไม่ควรที่จะประมาทในเรื่องของการใช้จ่ายใดๆในช่วง9วันนี้นะครับให้มีการรัดกุม รอบคอบอยู่เสมอ นะครับบางสถานการณ์การที่จะใช้จ่ายเงินบางทีนั้นอยู่ในสถานการณ์ของการคิดตัดสินใจยากลำบากนะครับเพราะฉะนั้นให้ใช้ความใคร่ครวญอย่างรอบคอบเพราะบางสถานการณ์นั้นบางทีท่านอาจจะมองไม่ถึงเห็นหามองไม่เห็นชัดเจนนะครับในการที่จะจ่ายออกไปแล้วเกิดผลประโยชน์จริงหรือไม่นะครับอันนี้ก็ต้องใคร่ครวญอย่างรอบคอบแล้วก็ท่านจะมีความปลอดภัยนะครับในทิศทางการเงินที่เข้ามาด้วยทิศทางที่ดีแต่ก็ระมัดระวังในเรื่องของรายจ่ายเท่านั้นนะครับที่สถานการณ์บางอย่างอาจจะล่อแหลมสุ่มเสี่ยง ต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องของความรักต่อไปนะครับเรื่องของ ความรัก10ดาบนะครับ บางคนนั้นอาจจะอยู่ในช่วงของการที่เพิ่งผิดหวังมาใหม่ๆหมาดๆนะครับ ที่อยู่ในสถานการณ์ของพักรักษาใจรักษากายให้หายเจ็บปวดนั่นเองนะครับแล้วก็ เด็ก หนึ่งไม้เท้านะครับ Eight of Wands การเริ่มต้นกับความรักความสัมพันธ์ แล้วก็ The Moon นะครับ บางคนนั้นอาจจะอยู่ในสถานการณ์ของความคิดวิตกกังวลนั่นเองนะครับที่จะเริ่มต้นความรักใหม่ๆในช่วงนี้นะครับยังมีความหวาดกลัว นะครับกับการที่จะให้มีความรักความสัมพันธ์ขึ้นมานะครับมีความคิดวิตกกังวลกลัวกับสถานการณ์ที่เคยผิดหวังเคยเจ็บมาเคยล้มเหลวในความรักความสัมพันธ์นั่นเองนะครับก็ยัง ไม่กล้าที่จะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับกับคนที่ เพิ่งผิดหวังเพิ่งเจ็บ นะครับกับความรักที่ล้มเหลวมานะครับก็ไม่มีการเริ่มต้นในเรื่องของความรักอยู่ในช่วงของการที่จะปรับสมดุลร่างกายจิตใจให้สู่สภาพปกตินั่นเองนะครับ Three of สอดสามดาบนะครับสถานการณ์ของความผิดหวังที่ผ่านมานั่นเองนะครับ ที่ทำให้รู้สึกบาดเจ็บเจ็บปวดนะครับที่ยังหวาดระแวงกับสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ แล้วก็ไปต่อมานะครับ ราชินีถือถ้วย King of Cups นะครับ คู่รักคู่สัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับความรักคนที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ความรักความสัมพันธ์ก็มีความสุขอบอุ่นในทิศทางที่ดีนะครับก็มีการเป็นพ่อบ้านแม่บ้านที่ดี ที่มีการดูแลเอาใจใส่อย่างทนุถนอมซึ่งกันและกันนะครับส่งผลให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความมั่นคงในทิศทางที่ดีของคู่รักคู่สัมพันธ์ นะครับที่ดูแลกันไปอย่าง ต่อเนื่องด้วยความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันมองกันอย่างมีคุณค่านะครับเป็นพ่อบ้านที่ดีแม่บ้านที่ดีนะครับก็มีการ ปงพอใจในสถานการณ์ของความรักในช่วง9 วันนี้นะครับของคู่รักที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับส่วนบางคู่นั้น ก็ให้ระมัดระวังในบางสถานการณ์นะครับที่เข้ามาซึ่งบางทีก็อาจจะ เป็นปัญหาให้เกิดของ ความแตกแยกในความสัมพันธ์ได้นะครับสำหรับคู่ที่มีปัญหาในช่วงนี้นะครับถ้าไม่ระมัดระวังนะครับมีบางสถานการณ์อะไรที่เข้ามานะครับที่ทำให้เกิดความรู้สึก บางทีก็มีการคิดความหวาดระแวงนะครับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ทำให้มีความกังวลนะครับบางคนก็ไปกลัวในเรื่องของการแบ่งสรรปันใจหรืออาจจะมีบุคคลเข้ามา สร้างสถานการณ์ในความรักความสัมพันธ์นะครับที่อาจเป็นปัญหาในความรักความสัมพันธ์ได้ถ้าหากว่าไม่สร้างความรู้สึกอะไรที่ดีๆหรือไม่มีการปรับปรุงแก้ไขอะไรที่ดีๆในความรักความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นนะครับก็จะไปสู่ผลของการจบสิ้นได้เช่นกันสำหรับบางคู่บางท่านอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับที่อาจจะเข้ามาสร้างสถานการณ์ให้เกิดความรักความสัมพันธ์เกิดขึ้น ที่อาจจะทำให้ตัดจบในความรักความสัมพันธ์ได้เช่นกันนะครับ หากว่าไม่มีทางเลือกอยู่สองทางนะครับทางหนึ่งถ้าไม่ปรารถนาให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมัน จบสิ้นในความรักความสัมพันธ์ก็ กลับมาในเรื่องของการดูแลเอาใจใส่ในความรักความสัมพันธ์นะครับอะไรที่มันเป็นปัญหาเข้ามาแทรกเข้ามาแซงให้มีรักแตกร้าวนะครับก็ต้องตัดจบสถานการณ์นั้นลงแล้วก็เริ่มต้นกับความรู้สึกใหม่ๆที่จะมอบให้กันนะครับที่จะหันมาดูแลอย่างมีคุณค่าซึ่งกันและกันในทิศทางที่ดีก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์คู่ที่มีปัญหานั้นเดินหน้าต่อไปด้วยความสุขในทิศทางที่ดีนั่นเองนะครับ ตัดอะไรที่เป็นความวิตกกังวลต่อกันและกันออกไป สร้างความ รู้สึกเบิกบานกิจกรรมดีๆเข้ามาเสริมเพิ่มเติมในความรักความสัมพันธ์รักก็จะเติบโตต่อไปนะครับแต่ถ้าไม่มีการ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรในการที่จะมอบความรู้สึกดีๆให้กันนะครับสถานการณ์บางอย่างของบางคู่ก็อาจจะมีการจบสิ้นลงในความรักความสัมพันธ์ได้เช่นกันนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับถ้าไม่พึงปรารถนา จะให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมันจบสิ้นลงนะครับก็ตัดสินใจเลือกนะครับในสองทางนี้นะครับ ส่วนคนโสดนะครับก็ที่กล่าวมาบางคนนั้นก็อาจจะเพิ่งจบกับความผิดหวังมา กับความรักที่ล้มเหลวมาใหม่ๆนะครับช่วงนี้ก็ยังหวาดระแวงไม่กลัวที่จะมีความรักความสัมพันธ์เกิดขึ้นนะครับส่วนบางคนนั้นก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับที่อาจจะถ้าไม่เคยผิดหวังอะไรในความรักความสัมพันธ์มาหรือยังไม่มีความรักความสัมพันธ์มาก่อน คนโสดสนิทนะครับก็จะมีโอกาสในเรื่องของการได้พบรักในช่วง9วันนี้ได้เช่นกันนะครับที่เข้ามาสร้างความผูกพันอาจจะมาจากเส้นสายการงานได้พบได้เจอกันนะครับแล้วก็มีการคุยกันติดต่อกัน ทำความเข้าใจกันคุยกันแล้วก็มีการพัฒนาแตกใบตอกยอดออกไปในการที่จะเติบโตในความรักความสัมพันธ์ต่อไปในทิศทางที่ดีนั่นเองนะครับนี่ก็คือทั้งหมดในเรื่องของ การงานการเงินและก็ความรักของชาวลัคนาพิจิกในช่วง 9 วันนะครับวันที่ 14 ถึงวันที่ 22 ธันวาคมนี้นะครับไพ่เสียไม่มีนะครับมี ในเรื่องของการงานไม่มีในเรื่องของการเงินนั้นก็มีไพ่10ดาบขึ้นมานะครับแล้วก็ The Tower นะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับส่วนในเรื่องของความรัก ขอไปครับในเรื่องของการเงินนั้นก็มีไพ่ The Tower ขึ้นมานะครับส่วนในเรื่องของความรักนั้นก็มีไพ่10ดาบขึ้นมาแล้วก็ไพ่3ดาบขึ้นมานะครับแล้วก็ The Moon ขึ้นมาผสมผสานด้วยในเรื่องของความรักนะครับเพราะฉะนั้นก็ การเสริมพลังที่ดีๆให้เกิดขึ้นนะครับเพื่อให้สถานการณ์เลวร้ายต่างๆได้รับการแก้ไขไปในทิศทางที่ดีก็การที่เราสร้างพลังให้สดใสเบิกบานในทุกๆวันนะครับ และก็มีการรักษาสีหน้าปฏิบัติธรรมะอยู่เป็นเนืองนิดนะครับให้ปฏิบัติ อย่างต่อเนื่องอย่างจริงจังในทุกๆวันนะครับก็จะเป็นพลังที่ดีในการที่จะสร้างสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นเสริมดวงชะตาบารมีให้กับเรานั่นเองนะครับแล้วก็การดูแลการงานของเราให้เกิดความเติบโตเจริญรุ่งเรืองนะครับให้เกิดความสำเร็จ อย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับอะไรที่เจออุปสรรคปัญหาก็ได้รับการคลี่คลายในทิศทางที่ดีก็คือการนำหลักธรรมะเข้ามาดูแลบริหารการงานของเราหลักอิทธิบาท4นะครับเป็นหลักที่ดีนะครับแล้วก็พรหมวิหาร4เข้ามาช่วยสนับสนุนในทิศทางที่ดีก็จะทำให้การงานไปสู่ความเติบโตความสำเร็จใน ทิศทางที่ดีนี่คือเคล็ดลับในการที่จะเสริมดวงเสริมบารมีให้กับเราในทุกๆวันนะครับ ก็ทั้งหมดนี้ในเรื่องของการงานการเงินและก็ความรักของชาวลัคนาพิจิกนะครับในช่วง9วันนะครับวันที่14ถึงวันที่22ธันวาคมนี้นะครับก็โดยประมาณนี้นะครับก็ขอให้ชาวลัคนาพิจิกทุกท่านมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ